สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับช่อง Channel มีชีวิตนะครับ ครับในคลิปนี้เราก็จะ มากินยำไก่นะครับ ตอนนี้ก็ได้ยำไก่มา หนึ่งถุงนะครับ ได้มาสองถุง หนึ่งถุงสองถุง แต่นี้เราจะแกะถุงเดียวกัน พอดีวันนี้ทำงานนะครับ ทำงานแล้วก็ แม่ฝากกับข้าวมาให้นะครับ ผมก็ตรงนี้นะครับ ครับเรียบร้อยเราก็จะกินแล้วนะครับ ขออนุญาตพูดภาษากลางผสมกับคำเมืองนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็จะยอกแล้วเนาะ ยำไก่ครับยำไก่ จะไข่ครับ หยอกต่อครับหยอกต่อ ครับถ้าจะได้กับฝากช่อง Channel มีชีวิตด้วยนะครับ อืม แก้กินน้ำกัน <coughs> ช่อง Channel มีชีวิตก็เป็นช่องน้องใหม่นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ติดตามกดแชร์กดกระดิ่ง ตามสูตรครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ <coughs> ต่อครับ <coughs> เหมาะครับยำไก่ครับ จับจัง เผ็ดกระจับ หวานกระจับ เหมาะ กินตั้งดูกแล้วครับ ไก่นุ่ม ครับตอนแรกที่จะมาเนี่ยช่อง YouTube นี่ก็ มาจ้างสักอย่างครับ ก็ก่อยฝึกมากำน้อยกำน้อยครับ แอปมันนัก แอปนั่นแอปนี่สปะ เดี๋ยวก็เริ่มจ้างมาผ่องแล้วครับ ใส่เสียงใส่เอฟเฟกต์ตัดต่อ หลายอย่าง ก็ก้อยเห็นก็ก้อยหู้นะครับ จากประจำอย่างสักอย่างตอนนี้ก็ได้มาจัดหลายละ คลิปนี้เขากินถุงเดียวเพื่อกันเนาะ ถุงนี่เดี๋ยวใส่ตู้เย็นไม่กินมาเจ้า ตอนนี้อาการครับได้ไปกินข้าวที่ผารีซอร์ ครับจะได้กระจอย กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กดถูกใจอะไรอย่างก็ว่าไปเนาะ เข้ามาคอมเมนต์ฟังก็ได้ครับ ติชมณเวลาหนึ่งอีโล ตอนที่ถ่ายคลิปนี่เนาะเป็นช่วงที่ โรคโควิด สิบเก้า กำลังระบาดนะครับ ระบาดไปทั่วโลกเลยมาจากเมืองจีน เมืองอู่ฮั่นเอวะ ช่วงก็ว่ามาจาก ข้างขาว ผมว่ามันแพร่มาจากไหนแน่ ระบาดมาจากเมืองจีน เมืองอู่ฮั่น ตอนนี้ระบาดไปทั่วโลกแล้วครับ ทุกประเทศสั่ง ห้ามเข้าห้ามออก แต่ละประเทศ ประเทศไทยตอนนี้ก็ นักละเหมือนกันครับนักแก้ โอ้จะไปหายบ่ได้บางโหหน่อยนี่ เศรษฐกิจก็แย่ไปทีครับการค้าการขาย สั่งปิดห้าง ปิดห้าง ห้ามเดินทาง คนใดที่มีภาวะเสี่ยงก็คือ กักตัวเอง สิบสี่วัน ดูอาการ ก็เช็คตัวเก่านะครับ คนใดมีไข้ หน้ามืดตาลาย อ่อนเพลีย ก็ไปพบแพทย์นะครับ ตรวจวัด เบื้องต้น คัดกรอง ก็พยายามทำให้ร่างกายให้แข็งแรงนะครับ ออกกำลังกาย มีเวลาสามสิบนาทีสี่สิบนาทีชั่วโมง ให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ ล้างมือบ่อยๆครับว่า ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่อ่ะ เราสี่สิบดีกรีแต่ล้างมาได้นะครับ คนละแอลกอฮอล์ครับ ครับณปัจจุบันนี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ พี่น้องชาวไทย ชาวลาว ชาวจีน เกาหลี ชาวโลกทุกคนครับ นักแก้ขนาดครับโลกนี้นะ เป็น หนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของโลกแล้วครับ ถ้าเป็นตะเมินกับโลกหนึ่งนะโลกห้านะ เขาเกิดแบบนั้นนะ โลกแล้วนะ แต่ก็ตายเหี้ยตายหายร้อยน้ำ ถ้าเปรียบปัจจุบันกับถ้าจะไปตั้งคล้ายๆโลกห้านะครับ โควิด สิบเก้า ครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านไปให้ได้นะครับเศรษฐกิจก็แย่ขนาดครับ ก็ค่อยสู้กันไปเนาะ อู้หลายอู้หลายก็จะหมดนะครับ <coughs> เหลือมันสักห้าจอนเนี่ย เข้ากับว่าเงาๆครับ หรือกำไงน้อยเด้อ กำน้อยมันแบบมันแบบหวานแบบล้ำครับ อืม น้ำหวานจวกๆขนาดไปได้ทรายสักแป้งนะครับ ถ้าได้สักสามแป้งเนี่ย มะ เห็นหน้ามันนะครับ ครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่ครับ Channel มีชีวิตครับ กำลังเรียนรู้ครับ มาเดี๋ยวกินข้าวบ่ค่อยล้ำครับ ถ้าเป็นแต่เหมือนนี่ กินตำน้ำพริกนี่ พริกใส่กำ เสียบพริกเสียบ จีนี่ใส่กำสอง สองเสียบเสียบละซอกปุ่นอะยาวเป็นซอกปุ่นอะ ผักกับนี่ เต็มขันโต๊ะแพทนะครับหมดเซ็ต แต่บัดเดียวบัดได้หรอครับ กินบ่ค่อยล้ำ แต่เหมือนเนี่ยเข้า เข้าหนึ่งโลเนี่ย ปัดคนเดียวหมดเซ็ตครับ บัดเดียวบ่ได้ครับ เกี่ยวก็อย่างจ๊ะ เดียวกันแก๊กสูงสุดถ้าเขาเข้าถูกปากมาเหมาะแล้วแต่เข้าสักกึ่งโลนะถ้าแต่เหมือนโลเนี่ยได้อยู่คนเดียวหมดอยู่ เออ เปิ้นหันเฮากินข้าว กำโลนี่เปิ้นนึง กว่า เปิ้นกินกันได้เป็นสาม คาบสี่คาบเขากินคาบเดียวโลย เออ มันโคตรเนี่ย เออกดแล้วรอ มานะครับสะดุ้งหมด นึกว่าบ่ได้กดเห แต่กดแล้วรอ ครับแล้วก็ทำสองกำครับสมมติละ จับพอดี หมดแล้วครับ เรื่องน้อย ช่อง Channel มีชีวิตนี่ก็เป็นช่อง น้องใหม่นะครับ มีแนวเดี๋ยว หลากหลายสปะแนวครับ ไปตั้งกินก็ได้ตั้งแอลก็ได้ ทั้งข่าวสารก็ได้ ได้กับฝากติดตามด้วยนะครับ น้องแข่ง ตั้งน้ำสักแก้วครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบ ตัวอี้นะครับ ครับขอบคุณที่ติดตามช่อง Channel มีชีวิตนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ เข้ามาคอมเมนต์ติชมได้นะครับ ครับขอบคุณครับ